ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับพบกับ Camry ACV สี่สิบ นะครับ นะครับไอตัวนี้จะโฉมปี ศูนย์หก ถึง สองพันสิบสอง นะครับ อ่าวันนี้ลูกค้าเข้ามาเช็คแอร์บอกว่าไปเปลี่ยนตู้แอร์มานะครับแล้วแอร์ไม่เย็นนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมก็ตรวจเช็คแล้วนะครับ คอมแอร์ ไม่ดูดนะครับไม่มีกำลังอัดนะครับพัดลมทำงานปกติ นะครับ ตัว นี่นะครับก็เดี๋ยวจะทำการถอดคอมแล้วก็ดูระบบนะครับว่าระบบสกปรกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็ทำการถอดออกมา รื้อออกมาหมดแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับ ว่า มันสาหัสมากเลยนะครับอันนี้ ก็คือนี่นะครับก็คือเป็นน้ำมันคอมจากตรงนี้ นี่นี่นี่ที่มันดำ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ดำมากนะครับคอม นี่ก็จะเป็นไส้กรองนะครับ หลักๆก็ต้องเปลี่ยนคอมนะครับแล้วก็แผง แล้วก็มีวาล์ว ส่วนตัวคอยล์เย็นลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วเดี๋ยวผมจะล้างให้นะเพื่อจะ save ค่าใช้จ่ายให้ลูกค้า เดี๋ยวจะเสนอลูกค้าดูครับว่าจะเอาเป็นอะไหล่แท้หรือว่าอะไหล่เทียบ โอเคครับนะครับก็ผมก็เสนอราคาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นคอมใหม่แท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นใหม่แท้ DENSO นะครับตัวนี้ แล้วก็มีวาล์ววาล์วก็เป็นของแท้นะครับตัวนี้แล้วก็มีแผงใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นของ นำเข้านะครับเกรดดีเลยครับ ฟินจะถี่เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอเค นี่นะครับสามรายการแล้วก็ ส่วนพวกท่อพวกอะไรก็ ล้างเรียบร้อย นี่นะครับ ล้างสะอาดเรียบร้อยดูนะครับกระจกใส นะครับท่อในลงในรูสะอาดหมดนะครับเนี่ยอันนี้ใส่โอลิง เปลี่ยนโอลิงใหม่ทุกตัวนะครับ พร้อมติดตั้งโอเคแล้วก็เดี๋ยว พร้อมติดตั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูความเย็นกันนะครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นคอมใหม่นะครับ แผงใหม่ นะครับ สายต่างๆล้างนะครับล้างให้หมดระบบ สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใสกิ๊บ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น pressure นะครับความร้อนปกตินะครับกำลังอัดคอมดีนะครับเรามาดูอุณหภูมิของ ตัว นี่นะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบเอ็ด นะครับ อุณหภูมิภายในหน้าช่องแอร์นะครับ ห้าจุดสาม องศา โอเค อันนี้เย็นดีมากนะครับ นี่ครับ เย็นจนน้ำเกาะเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับ Camry ACV สี่สิบ นะครับ ปี ศูนย์หก ถึง สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้ถ้าหากลูกค้าแอร์เสียนะครับ โทรสามารถโทรมาปรึกษาสอบถามได้นะครับ ร้านผมก็จะอยู่ปากซอยลาดพร้าววังหิน ห้าสิบหก นะครับ ร้านเชิดชัยเซอร์วิสนะครับ ก็เบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะครับ ช่างเอ นะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับ ขอบคุณครับ